สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม PUBG จากที่ไหน ผมมีร้านเติม UC เกม PUBG มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน 5 นาทีก็ได้รับ UC แล้ว ปลอดภัย 100% เพราะเติมจากเว็บ PUBG โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer ลูกกระสุนหมดไวจังวะ ปืน เปล่าหรอกผมยิงไม่โดนนึงนะ
Marked a location.
เบอร์หนึ่งระวังนะเพื่อน ที่นิ่มนะวะนิ่มจริงๆนิ่มเลย
เฮ้ยช็อตนี้มาอะไรครับเนี่ย
Marked a location.
<laughs>
มาตาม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  เหลือนะเหลือนะ
โอ้ยหาเกิน หมดแล้วเพื่อนหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วจ้าหมดแล้วหมดแล้ว
ตามตามเบอร์หนึ่ง มันลงตรงนั้นคนนึงนะ
หมดแล้วเหรอจะหมดแล้ว
โอเคโอเค โอ้ขึ้นนิ่มนะวะ นิ่มโพด
กระโดดมายิงโดนหัวเฉยเลยเมื่อกี้แม่งงงจัด
ผมว่าน้องอย่ามายองกับพี่พี่
คน เนาะ ฮัลโหลเพื่อน
เหลือเหลือเหลือเพื่อน
ตรงนี้มีก่อ สามเด้อใครจะเอามาเลยนี่
Enemies ahead! Watch out!
เหลือเหลือเหลือมา ตามหน่อยเพื่อนเหลือตัวนึง
เบอร์ไหนอะ
เบอร์สามครับ
ตัวหนึ่ง
ตามผมมา
อยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
Enemies ahead!
ไม่รู้อ่ะ เนี่ยมันวิ่งหาเขาเนี่ย มีตัวมีตัวมีตัว
ไหนอะเพื่อนหลอกผมมันอะ
ไม่ล็อกหลอกไอ้เรา ขึ้นบ้านขึ้นบ้านอ่ะ เหลือตัวหนึ่งนะเหลือตัวหนึ่ง
ไหนอะ
ไหนอะใช่ไหน
เดี๋ยวมัน
ผมว่าผมยิงหมดไปแล้วนะ
ไอ้ มันใช่มันเป็นยังมันสิบ่ใช่มันใช่ เห็นอยู่เนี่ย มันสิบ่ใช่ยังไง
นี่ไงเพื่อนยิงแล้วนะมันเป็นบอทเพื่อน
โอ้ยจะว่าเถอะ
โอ้ผมก็ตกใจ
ขึ้นนี่
ไปพาราไดซ์ดีกว่าไปหมูเฮา
ปาดที่สดเตี่ย
บวกค่ะ ไปหาบวกต่อ
ไม่หลับไม่ง่วงจะล่วงได้ไง
หืม เนี่ยบอทไม้ตัวกันนะ
ไอ้ยใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรวะเพื่อนบอดเยอะจัง
อะไรนะครับ
ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรเนี่ยบอดเยอะจัง
ต้องซื้อ iPhone ครับมันแถมบอทมา
โอ้เจ๊เค ผมใช้ฮีโร่ไม่มีบัตรสักตัวว่ะเพื่อน
ฮีโร่
สงสัยเขาไม่ใช้โปรเทค
เล่น เล่นเน็ตได้ด้วยเหรอเพื่อน
อ๋อเล่นได้ดิ
เฮ้ย
ผมไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ไม่รู้เพื่อนปกติผมเกิดมาก็มีแค่3310อะไม่ทันฮีโร่
เจ๊เคแสดงว่านายเพิ่งเกิด
ใช่ผมเพิ่งเกิดเพื่อนถูกต้องเกิดมาก็หล่อแล้วว่าผมอะ
เจ๊เคโคตรเอาว่ะ
<laughs> มีใคร
ไม่มันเลยว่ะเพื่อน ไม่ตึงมือจักเม็ดเลยว่ะ เข้าใจคำว่าไม่ตึงมือจักเม็ดปะ
มาไงตอนนี้เนี่ยพี่เบิ้มดีครับ
นั่นแหละดิ มาเดี๋ยวผมพาไปตึงมือเลย
ว่ายิงกูหน่อยหิวลูกปืน
Marked a location.
นี่ไงตึงมือแน่นอน ได้ตึงแล้วล่ะ
บนหลังคาบนหลังคาทุกทาง
รอก่อนรอ
ทุกทางบนหลังคาลง
ใจเย็นๆใจเย็น
เอาลง เจ็บหนักนะเมื่อกี้นี่
ๆมันเจ็บแบบมันเจ็บจริงป่ะเพื่อน
เฮ้ยไปแล้วนู่นแล้วเจ็บจริงเลย
Enemies ahead!
มันร้องป่ะ
ยิง
มันร้องโอยป่ะ
ยิงโดน พี่ต่อให้ยิงมาน้อง
เฮ้ย โหดเกินนะพ่อหนุ่ม นี่ไง
พี่ต่อให้ยิงว่ะน้อง
พี่ต่อให้ยิม
เอ้า เฮ้ยแตกแล้วเพื่อน แตกว่ะ แตกไปเลยเมื่อกี้เนี่ย
ได้เลย
น็อกก็หนึ่งตัว ชุบเพื่อนเลยครับ
หมดยังพี่เบิ้ม
เหี้ยเอ้ยแหลกพอดีตอนบวกขึ้นมาจริง
ไม่รู้ครับตายยังอ่ะตัวกอซ่า
เบอร์สี่ตามเข้ามา เบอร์สี่ตามไปเพื่อนไป ได้อยู่แถวนี้แหละ กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว
อ้าว
โอ้ขึ้นนิ่มแล้ววะ
Marked a location.
ไหนวะ
นอนหินเลยเพื่อนนอนหินนอนหิน
ไม่มีระเบิดอ่ะ
ไม่มีครับ
เฮ้ยเบอร์หนึ่งมึงฆ่าไป9 ตัวแล้วดิเพื่อน มึงปั๊มปะเนี่ย
โป๊
ปอปอ
เอาขวาเมื่อกี้ขวาปะ
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ เห็นละ
อยู่ตรงหินพี่
ขวาปะขวา ขวาปะเมื่อกี้อะเห็นอะไรแบบแบบขวา เย้
เนียนนั่นน่ะ
เฮ้ยมึงเอาว่ะ
มันใส่ชุดพรางปะ นั่นไงกูว่า
ใช่ใช่
ไอจุดทางยิง
แล้วชุดพราง
โอ้โห เบอร์หนึ่งฆ่าไป10 ตัวแล้วว่ะเพื่อน
ของจริงผมโหดอยู่แล้ว
เย้เจ้
สนใจซื้อโปรได้นะ50 บาท
โอ้โห เย้เจ้ไอเบอร์สี่มันยังไม่ฆ่าเลยเนี่ยเบอร์สี่ทำอะไรอยู่วะเพื่อน
ผมเล่นไม่เป็น
เฮ้ยมึงเอาจังวะไอหาไอเบอร์หนึ่ง
อะไรแล้วต้องลงคุณจะชมหรือคุณจะด่าผมเนี่ยเอาสักอย่างดิ
โอ้ ปั๊มคิวใช่ไหมเนี่ยปั๊มคิวใช่ไหมเพื่อน
มึงเอาสักอย่างดิเพื่อนมึงเอาสักอย่างดิเดี๋ยวก็จะชมเดี๋ยวก็ด่ากูมึงยังไงเนี่ยฮะเอาสักอย่างเลยเถอะ
เนี่ย10 คิวเป็นไปได้ไงวะไม่งงนะเว้ย
มันแปลกตรงไหนวะก็ยิงบอทไป8 ตัวแล้วยิงคน2 ตัวเองไม่แปลกหรอก
เนี่ย ไอ้คนนี้มันดีจริงๆว่ะไม่เหมือนฮีโร่ที่กูใช้ว่ะเพื่อน
ใครบอกว่าใช้ฮีโร่วะกูไม่เคยบอกกูใช้ฮีโร่มึงจำผิดคนเปล่า
กูบอกว่ากูใช้ฮีโร่มึงใช้ไอโฟนเนี่ยมึงแถมบอทมา
อ๋อใช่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 ใช้ iPhone แล้วมันจะเก่งขึ้น
ไม่มีฮีโร่กูไม่แถมบอทว่ะ
ดูนะเบอร์3เดี๋ยวพี่จะยิงให้น้องดู ดูแล้วจำไปใช้
ใช่พี่เบิ้มป่ะพี่ใช่พี่เบิ้มไหม
ไม่ใช่ครับผมบุ้งครับ
เบิ้มส้นทีนนะ
งานเนี่ย
ใครคือไอ้เบิ้มวะ
พ่อกูเองอะ
ไอ้เบิ้ม
<laughs> เสียงพี่คุ้นมาก
โอ้ยคุณขี่คุณด่าอย่างบู
โอเคพี่ ผมผิดเองอ่ะ
น้องเบอร์3น้องเบอร์3ดูพี่นะเดี๋ยวพี่จะเล่นให้น้องดู
เฮ้ยมึงนอนทำไมเพื่อนอย่านอน
กินยา
ง่วงก็กลับไปนอนบ้านเลย
ก็อยู่ที่บ้านนี่ไง
เจ้
นอนกินยามันเป็นหลักสูตรหนึ่งในการกินยาให้คนมองไม่เห็นเข้าใจ
สูตรใครวะสูตรใคร
ฮะ
สูตรใคร
พูดชัดๆดิฟังไม่รู้เรื่องวะอ๋อสูตรใคร
สูตรใคร สูตร สูตรใครสูตรใคร
สูตรกูเองอ่ะกูเพิ่งคิดได้เมื่อกี้
โอ้โหบอกมาได้วะ
เฮ้ย airdrop
Watch out!
เบอร์3ว่าชุดกูเท่ป่ะ
โอ้เพื่อน ฮะ
ชุดกูเท่ป่ะ
โอ้เด็กๆไปงั้นแหละ
โอ้ยจริงเหรอวะ มึงรู้ว่ากูซื้อมาเท่าไหร่
เออกูไม่อยากรู้ด้วยไอ้สัตว์
อ้าวงั้นกูก็ไม่บอกมึงก็ได้กูขอโทษแล้วกันที่กูอยากให้มึงรู้
โอเค
กูผิดเองอะ
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่กูอยากรู้แล้วเนี่ย
ไม่ก็มึงบอกมึงไม่อยากรู้ไง
เอา
Patient.
อยากรู้แล้วดิมึงโอ้โห
กูไม่กูไม่อยากบอกมึงละกูเปลี่ยนใจละกูโกรธมึงละ
พูดยากจังวะ พูดยากปากเปียกว่ะ
กูโกรธมึงละ
โอเค มึงดูไอ้เบอร์สี่ไอ้เบอร์สี่มันยังนอนอยู่เลย มึงไปยิงบ้าง เพื่อนเบอร์สี่
ก็มันอยากนอนเหมือนมึงไงแบบนอนรอนอนรอดูคนอื่นเล่นนะ
ตอนเล่นเป็นคนตอนตายเป็นคนด้วยนะ
เอ้ย มึงว่าคนอยู่ไหนวะเนี่ยกูยังหาไม่เจอเนี่ยกูเดินมาตั้งแต่ฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นนั่นน่ะ
ผมวิ่งไม่ใช่เป็นกำลังวิ่งเลย
Marked a location.
ชาวบ้านกูเรียกวิ่งไหมนะ
เบอร์สี่ เล่นให้เบอร์สามมันดูหน่อยดิ คนบอกอะไร
เฮ้ยแล้ว
เอ้าเจอคนเหรอ
Marked a location.
นั่นนะพี่
มันไปอยู่ทำไม
โอเคครับ
แวะมาทักทายค้าบแบบ
ไม่เจอมันไปอยู่ไหนมา ไปอยู่ไหนมาไอ้เบอร์หนึ่ง เฮ้ยเบอร์สี่มาว่ะ เบอร์สี่ยิงแล้วหนึ่ง
ไหน มึงไปบอกเขานอนเก็บเป็นอย่างเดียวมึงดูนี่เขาเล่นโชว์
Marked a location.
เบอร์สี่ของแล้วหนึ่งว่ะ
เขาอ้อมมานะ
ยิง
Marked a location.
โอ้ยคำมันข่อยเต็มหัวหมอกว่าเหมือนกัน ไม่ได้เกิดหรอก เบอร์หนึ่งทำอะไรวะเพื่อน
อุ้ย
เออเบอร์หนึ่งน็อกเพื่อนโอ้โหบายบายเพื่อน
ตรงนี้มี3 คน
โอ้มึงนอนรอดูเลย
หลบก่อนหลบก่อน
นอนรอดูเลย
หลบแต่หลบ
โอ้โหสวยเลย
เรียบร้อย
โอ้เบอร์หนึ่ง
ไม่ตรงนี้มัน3 ตัวน็อก1แล้วครับ
ไอ้น้อง เบอร์หนึ่งน้อง น้อง น้องรักเบอร์หนึ่งน้องรัก
กูลูกคนเดียวไอ้สัตว์
เอาไป เอา
มึงเล่นเองไหมเพื่อนเดี๋ยวกูแบกเองตาหน้าเพื่อน
โอ้แบกเองมึงแบกตัวเองให้เดินได้ก่อนเดี๋ยวเพื่อน
เดี๋ยวกูแบกเอง ไอ้เหี้ยกูแหลกกูแหลกกูแหลกพอดีเลยเมื่อกี้
อย่าอ้างอย่าอ้างเอา
เหี้ย เน็ตกูปิง1,800อะไอ้สัส
โอ้1,800มึงเยอะเกิน1,800มึงเล่นที่ไหนเนี่ยอินเดียปะเนี่ย
มึงคิดดูดิ ไอ้เหี้ยมึงเชื่อกูดิเน็ตกูปิง1,800อะไม่งั้นแม่งเรียบอะกูบอกเลย
โอ้โหเน็ต1,800มึงใช้เน็ตกี่บาทเนี่ยกูถามจริงเหรอ100 ปี5 บาทปะเนี่ย ความเร็วเท่าไหร่เนี่ยปิง1,800เนี่ยกูถามจริง
มันตั้ง6 บาทอะมึงเคยใช้ปะ
ไม่เคยว่ะนี่เน็ตบ้านกูไวอ่ะเน็ตบ้านกู 200 1,588 กิกอะ
ผมไม่ เย้เจโคตรเอาอะ ถ้าเน็ตกูไม่ปิง1,800นะกูว่ากูเก็บเรียบ
ใช่เหรอวะ
ที่นั้น มึงต้องเอ๊ะ กูมันของจริง
โอ้จริง เนี่ยกูกลัวมึงเหงาไงกูเลยตายอยู่เป็นเพื่อนมึงเนี่ย
กูไม่ได้บอกเลยนะเว้ย
ไม่กูรู้ว่ามึงเหงา
มึง มึงมันเปรี้ยวจริงไง
ไม่กูอาบน้ำแล้วไม่เปรี้ยว ดูนู่นข้างหน้าเบอร์ต้นไม้เห็นป่ะเบอร์4ต้นไม้เลยต้นที่2 ซ้ายซ้ายซ้ายต้นหน้าคุณเนี่ย
ไหนอะ
ซ้ายซ้ายหันซ้ายเออนั่นน่ะนอนอยู่นะ
เดี๋ยว
เออ
ตายแล้วเว้ยเบอร์สี่ตายแล้วเว้ย
ไอพี่ตาดีจังวะ
ให้มึงใช้โทรศัพท์รุ่นไหนเพื่อน
ฮีโร่
เฮ้ย ฮีโร่กูก็มองไม่เห็นมันเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยฮีโร่กูก็มองไม่เห็นมันมึงเลย
เขาไม่ค่อยได้ดู stream มั้งพี่
ใครวะอะไรคือติมกูกินไอติมบ่อยนะเพื่อน
เบื่อไอติมอยากกินส้นตีนอ่ะช่วยกูหน่อยดิเบอร์สาม
มึงมาเลย
กูเบื่อไอติมแล้วอ่ะกูอยากกินส้นตีนแล้ว
มึงมาที่นี่เลย
ช่วยกูหน่อยดิ
มึงมาที่นี่เลยเพื่อน
มาที่ไหนวะ
กูพาไป ที่นี่เลย
ที่ไหนแล้ว
ที่นี่ขอนแก่นเพื่อนที่นี่ขอนแก่นนะเพื่อน
โอ้โหไก่โพดขอค่าน้ำมันหน่อยดิ
แต่เงินกินของบ่มีมาขอค่าน้ำมันเสียเลย
ตั งคอยหมดแล้วเด้อสู
มึงอยู่ไหนวะเพื่อนมึงอยู่ไหนวะ
อยู่บ้าน
โอ้โหอะไร
มึงจำกูไม่ได้จริงเหรอวะเพื่อนเบอร์สาม
โอ้โหกูแล้วแต่มึงอะ
ไม่มึงจำกูไม่ได้จริงๆเหรอ
เขายิงแล้วเว้ย
Marked a location.
กูเพื่อนมึงอ่ะมึงจำกูไม่ได้จริงอ่ะตอนสมัยเด็กๆอ่ะที่มึง
โอ้ไอ้เคน
โดนกูเออ
หรือ
ใช่
ที่มึง
Marked a location.
ใช่กูเคนเองไอ้กูเคนเองไอ้ควย
ขี้ใส่ เหี้ยมึงเลิกขี้ใส่กางเกงยังวะ
โอ้ยมึงเลิกเอากระจูให้กูบีบอย่างวะเพื่อน กระจูมึงถอกอย่างวะตอนนั้น
โอ้ จำมึงได้เลยคุยมึงถอดยังนี่
เออ โอ้โห มาเริ่มเทิมอ่ะบอกเลย ตอนเนี้ย
เอา
ยาว8 เมตรฟ้าควยกูฟาดปากมึงแตกอ่ะ
เจ๊เจ้ พวกเอาอะ
เออ
มึงเลิกขี้แต่งจริง
เลิกแล้วกูเลิกขี้กันใส่กางเกงแล้วกูไปขี้ใส่หน้ามึงแทนนะ
สองลงมานะ
โอ้ กูดีใจด้วย
สอง เอาหลุดเลย
เอาออกแล้ว
อ้าวชิป เป็นไงบอกแล้ว
โอ้ไอ้เบิร์ด
โดนกระดอกูฟาดไปหลุดเลย
เขารำคาญมึงอะ
มึงมากกว่ามั้งมึงพูดอะมึงดูตัวเองบ้างไอ้เวน
โอ้เขารำคาญมึงอะเขาออกเลย
เฮ้ยเบอร์สี่รำคาญเบอร์สามอะ
นิดนึง
เห็นนะ มึงอะหัดดูตัวเองบ้างเข้าใจไหมเอ้ยว่าแต่มึงชื่ออะไรวะกูลืมไปแล้ว
มึงดูชื่อกูแล้วเข้าไปพิมพ์ในเฟซบุ๊กนะมึงจะเห็นเลย
ไม่กูไม่มี Facebook กูเล่นไฮไฟอยู่
นั่นแหละ อะไรไปวะ
ไฮไฟไฮไฟ you know ไฮไฟ
ฮีโร่กูโหลดมาไม่ได้ว่ะความจำเต็ม
เรียบร้อยล็อบบี้โอ้โห งูเขียวหางไหม
นี่ไอ้เบอร์หนึ่งเดี๋ยวพี่แบกเองให้น้อง
เฮ้ยกูเบื่อไอติมแล้วอยากกินส้นตีนว่ะช่วยกูหน่อยดิ
มาเลยผมพาไปกิน
ดู damage กูด้วยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายจุกรูจุกรู